I'm coming. I'm coming, baby. I'm coming.
โอ้โหหยิบมาทีต้องเป็นฟ่อนครับเงินกีบเขาเยอะขนาดนั้นถ้าเกิดเราให้แบงค์ยี่สิบไปเขาไม่มีทอนเราก็เสียค่าน้ำยี่สิบบาท
อ๋อ พูดถึงเงินเคยไปพม่าไหม
ยังเลยครับพม่า
ลองไปเพราะว่าพม่าเนี่ยว่าพูดถึงประเทศลาวแล้วเนี่ยฮะท่านผู้ชม
ครับ ครับ
เงินเขาก็ยังสะอาดนะ ประเทศพม่าเนี่ยหยิบตังค์ออกมา
โอ้โห
แบบอื้อหือเป็นตังค์ได้ยังไงไม่รู้ลองไปดู
ดีครับแนะนำผมดูแนะนำดีมาเดี๋ยวผมจะจัดเข้าพม่าจะได้ลอง
อืม เออคราวหน้าคราวหน้าลองดู
เก็บไว้
คุณน็อตครับ เมื่อสักครู่ที่บอกเรื่องของประสบการณ์ในครั้งแรกเนี่ยผมอยากทราบนิดนึงครับว่าหลังจากครั้งแรกเนี่ยนะครับ
ครับ
ต่อต่อมาอีกในหลาย ๆ ครั้งเนี่ย
ครับ
เรานำประสบการณ์จากครั้งแรกเนี่ยมาต่อยอดยังไงบ้างครับ
ก็หลังจากประสบการณ์ครั้งแรกที่จัดนะครับก็มีแต่คนบอกอย่างเดียวว่าให้จัดอีก
ครับ อืมเรียกร้องเลย
เพราะหลัง ถูกต้องถูกต้องก็หลังจากนั้นปุ๊บเราก็เลยหาเวลาขึ้นมาช่วงหนึ่ง
อ๋อ ครับ ตอนนั้นยังทำงานประจำอยู่ไหม
ทำงานประจำอยู่
ทุกวันนี้ยังทำงานประจำอยู่ไหม
เอ่อเป็นธุรกิจส่วนตัวแล้วครับ
อ๋อ ตอนนี้คือทำด้านนี้แล้วอ๋อ
ก็เลยมีเวลาว่างเราเราใช้เวลาว่างในการที่จัดขึ้นมาไม่ได้จัดบ่อยๆนะครับ
ครับ อืม อ่ะ เป็นยังไงครับที่ได้มา
อ่า พอหลังจากมีเสียงตอบรับค่อนข้างดีแล้วเราเองรู้สึกมั่นใจหลังจากเจออุปสรรคอะไรต่างๆเข้ามาพอมั่นใจปุ๊บมันก็เลยมีหลั่งไหลทริปสองทริปสามทริปสี่ทริปห้าเข้ามา
ครับ ฮะ อ่า ทุกวันนี้นับไม่ถ้วนแล้ว
ถูกต้องครับก็ไม่
อือหือจะไปไล่ไปนับอีกทีนี่ยาก
ก็ไม่ได้แค่จัดอย่างเดียวก็คือมีบางบริษัทก็คือให้ไปช่วยนำให้อะไรต่างๆด้วย
อ๋อ แสดงว่ามันต่อยอดมาเรื่องที่ว่านอกจากเราจะจัดทริปของตัวเราเองแล้วเนี่ยเรายังมีบริษัทต่างๆที่เขามาจ้างวานเรา
ครับ ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
ให้ไปจัดให้เขาในนามของเขาอย่างนั้นใช่ไหมอ๋อ
ครับครับ ครับถูกต้องครับใช่ใช่
แล้วที่ว่าถ้าเกิดลูกค้าเราสนใจหรือว่าท่านผู้ชมทางบ้านเนี่ยสนใจจะเข้ามาชมของเราเนี่ยเข้าไปทางไหนยังไงฮะ
ครับ ปัจจุบันตอนนี้ผมก็เปิดเว็บไซต์อยู่คือเว็บไซต์
ครับ
วีโก้อัปเดต ดอท คอม นะครับลองลองไป
อืม สะกดนิดนึงฮะ
search ดูก็ได้นะครับจาก Google ก็คือพิมพ์ว่า
อืม
วีโก้อัปเดต ดอท คอม ครับ
ครับ
ก็จะเข้าไปสู่เว็บไซต์ตรงนั้นนะครับเป็นจุดที่เราทำขึ้นมาเพื่อกระจายข่าวให้กับคนที่อยากจะเดินทางหรืออยากจะท่องเที่ยวในรูปแบบรถยนต์คือไม่ใช่เฉพาะต่างประเทศในประเทศด้วยนะครับ
อืม ครับ อืม ครับ อืม
เข้ามาเป็นช่องทางหนึ่งที่เข้ามาครับ
แล้วในนั้นเนี่ยในเว็บไซต์เขาแจ้งอะไรรายละเอียดอะไรต่างๆบ้างครับ
ครับผมอย่างก็จะแจ้งรายละเอียดทั้งหมดเลยเรื่องการอ่าเริ่มต้นจัดคาราวานคาราวานหนึ่งขึ้นมาก็จะแจ้งเลยว่าจะเดินทางเมื่อไหร่
อืม อ่าฮะ
นะครับการเตรียมตัวค่าใช้จ่าย
อืม
อุปกรณ์การเดินทางทั้งหลาย
ครับ
หลังแล้วก็มีการโพสต์แจ้งว่าสถานที่ที่เที่ยวต่างๆเป็นลักษณะแบบใดบ้าง
ครับ
เพื่อมีความเตรียมพร้อมก่อนที่จะเดินทางครับ
อืม สมมุติแล้วกัน
ครับ
สมมุติถ้าผมเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่สนใจในคาราวานท่องเที่ยว
ครับ
แล้วผมจะไปเที่ยวกับทางคุณน็อตเนี่ยตัวผมเองเนี่ย
ครับ
ผมต้องมีอะไรยังไงบ้าง
เริ่มแรกเลย
ครับ
รถยนต์ครับ
อ่า ผมต้องมีรถก่อน ถ้าไม่มีรถเดินไปไม่ได้
ถูกต้อง
ไป ไปตามเพื่อนไปได้ไหม บอกเฮ้ยขอขึ้นหลังรถไปหน่อยนะ
ได้ ได้
ก็ได้ถ้าเพื่อนเราให้
ถูกต้องครับก็คือเหมือนก็รวมกันไป
อ๋อ อ๋อ
รถคันเดียวก็ได้นะครับ
สมมุติผมไม่มีแต่ว่าผมมีเพื่อน ผมก็ไปชักจูง เฮ้ยไปไปกัน
อ่ะเพื่อนไปถูกต้อง
ถ้าเพื่อนไปก็ไปด้วยกัน
ได้ครับผม
อ่าเริ่มต้นจากผมต้องมีรถและอะไรอีก
อ่าแล้วก็ความเตรียมพร้อมว่า ระยะเวลาที่เราเดินทางเนี่ยตรงกันไหมเพราะว่าการเดินทางคาราวานเนี่ยต้องใช้ระยะเวลาอย่างน้อย
ครับ
สามถึงสี่ วันเป็นน้อยที่สุด
อืม
เพื่อที่ว่าการเดินทางข้ามประเทศเนี่ยมันจะกินระยะเวลาเราจะไม่เหมือนกับนั่งเครื่องนะครับเพราะว่าการขับรถเนี่ยเราจะชมบรรยากาศสองข้างทาง
ครับ อ่าฮะอ่าฮะ ครับ
ซึ่งเป็นรูปแบบที่แปลกใหม่ไม่เหมือนการท่องเที่ยวแบบอื่นนะครับ
อืม อืม แล้วเรื่องของเอกสารล่ะครับ
เอกสารเนี่ยทุกอย่างเนี่ยผมก็จะแจ้งไว้เลยว่าต้องเตรียมอะไรบ้าง
ครับ ผมต้องมีพาสปอร์ตก่อนไหม
หลังจาก ไม่จำ
อันดับแรก
ไม่จำเป็นเสมอไปอย่างเข้า
อ๋อบางบางประเทศ
ถูกต้องครับอย่างเข้าประเทศลาวใต้
อ๋อ ครับ
เราจะใช้วิธีทำพาสปอร์ตชั่วคราวให้
อ๋อ แล้วถ้าเกิดว่าถึงเวลาปุ๊บวันนั้นเราไปปั๊บวันเนี้ยเราไม่ได้เตรียมเลยว่าเราจะพาเพื่อนเราไปด้วยแต่วันจริงเราไปปุ๊บเอกสารทันไหม
ครับ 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 ต้องดูแต่ละประเทศนะครับอย่างถ้าเกิดไปประเทศจีนจะไม่ทัน
อืม เพราะต้องทำวีซ่าอ๋อคืออันเนี้ยต้องมีพาสปอร์ตแต่ถ้าเป็นลาวอย่างเงี้ยยังพอได้
ถูกต้องครับ ถูกต้อง ลาวยังพอได้ยังอลุ่มอล่วยได้คือเราก็ไปติดต่อทางหน้าด่านได้ครับ
อ๋อ อืม เป็นอย่างนั้น แล้วเรื่องของรถล่ะครับ นอกจากเรามีรถแล้ว เรามีเอกสารเรามีตัวเราแล้ว รถจำเป็นไหมว่าต้องเป็น โฟร์ wheel
ไม่จำเป็นครับรถเก๋งก็สามารถเดินทางได้แต่ที่
อืม จำเป็นต้องเป็นวีโก้ไหม
ไม่จำเป็นครับ
อะไรก็ได้
ครับ
แล้วรถต้องมีอะไรต่างๆไหมอย่างเช่นมีเขาเรียกอะไรนะไอ้กลมๆที่บอกระยะทางอะไรต่างๆพวกนี้ต้องมีบอกต้องมีไหม
บอกระยะทาง
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
จี พี เอส เหรอ
อ่าใช่ใช่ใช่
อ๋อไม่จำเป็นครับเพราะว่าตอนที่ผมนำเข้าไปเนี่ยผมก็จะแจ้งเส้นทางต่างๆในการเดินทางว่าถึงจุดไหนระยะอีกประมาณอีกกี่กิโลถึงจุด
ต้องมีไหม อ่าฮะ ครับ ผมต้องมีวอลไหม
ไหนบ้าง ต้องมีวอสำคัญมากการสื่อสารในรถยนต์
คือผมต้องซื้อหนึ่งตัว
ไม่จำเป็นถ้ายังไม่ซื้อก็คือใช้เช่าเอาหรือหยิบยืมจากเพื่อน
อ๋อแล้วทางคุณน็อตมีบริการตรงนี้ไหม
ครับผม มีครับ
มีอยู่แล้วใช่ไหม
ทุกอย่างมีให้หมด
อ๋องั้นท่านผู้ชมพอจะรู้แล้วล่ะนะครับว่าการที่จะเดินทางท่องเที่ยวกับพวกเราเนี่ยนะครับที่จะไปในแนวของคาราวานเนี่ยต้องเตรียมอะไรบ้างแล้วผมถามเลยครับอันนี้ไฮไลท์
ครับ ครับ
ทริปต่อไปไปไหนครับ
ทริปต่อไปที่จะไปเราจะไปหลวงพระบางครับ
โอ้โหงานนี้สนุกครับหลวงพระบางผมเคยไปแล้วเป็นเมืองมรดกโลกด้วย
ตุลานี้ครับ ถูกต้องแล้วเส้นทางสวยมาก
ที่นี่ถูกด้วยนะครับอืม
อ๋อ เส้นทางไปหลวงพระบางค่อนข้างสวยงามมากครับ
ครับงั้นเดี๋ยวเรามาถามคุณน็อตนะครับว่าโปรแกรมเป็นอย่างไรในรายละเอียดมันว่าน่าสนใจขนาดไหนแล้วไปวันไหนอย่างไร
I'm coming. I'm coming, baby. I'm coming.
ก็ต้องขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่ชมรายการของเรามาโดยตลอดนะครับอย่าลืมนะครับรายการของเรานะครับผู้ชายติดมันนะพบกันทุกวันเสาร์และอาทิตย์นะครับเวลาสองทุ่มครึ่งถึงสี่ทุ่มนะครับพบกันอย่างนี้นะครับทุกเสาร์อาทิตย์เลยนะครับอยากพบกับผมนะครับหนึ่งอโนไทยนะครับกับบรรยากาศมันๆสไตล์มันๆแบบที่ผู้ชายชอบชอบกันนะครับหรือติดตามกับเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ติดมัน ดอท คอม นะครับ ที ไอ ดี เอ็ม ยู เอ็น ดอท คอม นะครับสำหรับในวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่ชมรายการของเรามาโดยตลอดสวัสดีครับ